สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนันทาวิษณุรังสรรค์หัวหน้างานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา ขอแสดงความยินดีและต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะคะ สำหรับงานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา มีงานประจำทั้งหมด 3 งานด้วยกันนะคะ งานแรกก็คืองานตรวจสุขภาพนักเรียนนักศึกษา ซึ่งวิทยาลัยพณิชยการบางนา ตรวจสุขภาพนักเรียนนักศึกษาเป็นประจำทุกปีทุกระดับชั้นนะคะ งานที่ 2 งานประจำนะคะ ซึ่งงานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะอยู่ห้องพยาบาลนะคะ ก็จะมีหน้าที่ ดูแลนักเรียนนักศึกษาที่เมื่อเดินทางมาเรียนที่วิทยาลัยแล้วเกิดอาการป่วย สามารถมารับยาสามัญประจำบ้านนะคะ ประเภทยาแก้ปวดท้อง ยาแก้ปวดหัวนะคะ และถ้าไม่สามารถขึ้นเรียนได้นะคะ นักเรียนสามารถขอนอนพักที่ห้องพยาบาลได้นะคะ ห้องพยาบาลมีห้องแยกผู้ป่วยชายแล้วก็ ห้องผู้ป่วยหญิงนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในห้องพยาบาลนะคะตลอดเวลานะคะ สำหรับงานที่3นะคะก็คืองานดูแลประกันอุบัติเหตุนะคะ ในปีการศึกษา 2564 วิทยาลัยพณิชยการบางนาเลือกบริษัทประกัน ก็คือบริษัททรัพย์สามัคคีประกันภัยจำกัด เป็นผู้ดูแล อุบัติเหตุให้กับนักเรียนนักศึกษานะคะ ประกันอุบัติเหตุเนี่ยเริ่มวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 เวลาเที่ยง และสิ้นสุด วันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 เวลาเที่ยงเช่นกันนะคะ การเบิกประกันมี 2 กรณี กรณีที่ 1 ก็คือกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ครั้งละไม่เกิน 10,000 บาท หรือตามการรักษาจริง ปีหนึ่งจะเบิกค่ารักษา ปีหนึ่งจะเบิกค่ารักษา ประกันอุบัติเหตุกี่ครั้งก็ได้ อุบัติเหตุที่สามารถเบิกได้มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งก็จะเป็นพวกอุบัติเหตุทางด้านการจราจรนะคะ 2เล่นกีฬานะคะ 3พวกสุนัขแมว งูกัดนะคะ หรือผึ้งต่อยก็สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้นะคะ กรณีที่ 2 กรณีเสียชีวิตนะคะ เบิกค่าสินไหมทดแทนได้ 100,000 บาท นะคะ วิทยาลัยเรามีบัตรประกันให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะอันนี้วิธีการใช้บัตรประกันเนี่ยจะมี 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 ณ เวลานี้ยังไม่มีบัตรประกัน นะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนักเรียนสามารถเข้ารักษา ที่โรงพยาบาลใดก็ได้นะคะในวงเงินไม่เกิน 10,000 บาท หรือตามการรักษาจริงนะคะเมื่อรักษาเสร็จสิ้นแล้วให้นำใบเสร็จกับใบรับรองแพทย์ฉบับจริง มายื่นที่งานสวัสดิการพยาบาล นะคะการเบิกนะระยะเวลาในการเบิกเนี่ยเราใช้เวลา 1 สัปดาห์นะคะ วันศุกร์ทุกๆวันศุกร์เราจะเก็บเอกสารนะคะแล้วในสัปดาห์หน้านักเรียนนักศึกษาก็สามารถที่จะมารับ เงินค่ารักษาพยาบาลได้นะคะกรณีที่ 2 กรณีที่มีบัตรประกันนะคะนักเรียนก็เมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสามารถเข้ารับการรักษาโดยไม่ต้องชำระค่ารักษาพยาบาล กับ 4 โรงพยาบาลด้วยกันนะคะโรงพยาบาลที่ 1 ก็คือโรงพยาบาลบางนา 1 2 โรงพยาบาลบางนา 5 3 โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ 4 โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะคะโดยที่เมื่อเข้าไปรักษาพยาบาลเนี่ยนะคะก็ยื่นบัตรประกันและบัตรประชาชน นะคะ แล้วก็ เมื่อรักษาเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องชำระเงินนะและนำขอเอกสารคือใบรับรองแพทย์กับใบ เสร็จรับเงินนะคะมายื่นเรื่องที่ห้องพยาบาลได้ นะคะข้อสำคัญสำหรับการเบิกค่ารักษาพยาบาลนะคะ 1. นักเรียนจะต้องพกบัตรประกัน นะคะ 2. นักเรียนจะต้องมีบัตรนักเรียนนักศึกษา 3. ต้องมีบัตรประชาชน นะคะเพื่อจะใช้ ยื่นให้กับโรงพยาบาลเมื่อเกิดอุบัติเหตุ นะคะเท่านี้นักเรียนก็สามารถใช้เครดิตกับการ เบิกประกันอุบัติเหตุได้นะคะสำหรับงานสวัสดิการพยาบาลนะคะก็มีงานอยู่ 3 งานก็คืองานตรวจสุขภาพ งานดูแลนักเรียนนักศึกษาเมื่อเดินทางมาวิทยาลัยและป่วยและสุดท้ายก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุของนักเรียนนักศึกษานะคะงานสวัสดิการก็มีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ